ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการวางแผนภาษีที่ไร หลายคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องยากที่แก้ไม่ตกสักที วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความรู้สึกนั้นกันครับ เราจะมาถอดรหัสการวางแผนภาษี เพื่อให้ทุกคนสามารถจัดการเรื่องเงินเงินทองทองได้อย่างมืออาชีพเลย ใช่เลยครับ ความรู้สึกแบบนี้เลย พอเข้าช่วงต้นปีทีไร เรื่องภาษีเนี่ย โอ้โห กลายเป็นเรื่องปวดหัวประจำปีไปเลย เหมือนมีจิ๊กซอว์กองโตอยู่ตรงหน้า แต่ต่อยังไงก็ไม่เข้าที่สักที แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันหน่อยดีไหม การวางแผนภาษีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่มันคือเกมปริศนา เป็นเกมที่ท้าทายแล้วก็มีคำตอบรอเราอยู่เสมอเลย แค่เราต้องรู้วิธีไขปริศนานั้น ซึ่งเป็นทักษะที่เรียนรู้กันได้ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มการเดินทางไขปริศนานี้กันเลย ในส่วนแรก ปริศนาภาษีปลายปี เอาล่ะครับ ก้าวแรกของการไขปริศนา ก็คือการถอดรหัสภาษี การเข้าใจสูตรคำนวณพื้นฐานเนี่ย คือ step แรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ สูตรมันง่ายมาก ๆ เลยครับ มีแค่ 4 step เท่านั้นเอง 1 เลย เริ่มจากรายได้ทั้งหมดที่เรามี 2. หักค่าใช้จ่ายที่กฎหมายให้หักได้ออกไป 3. หักค่าลดหย่อนต่างๆ และสุดท้าย 4 เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าเงินได้สุทธิ ซึ่งตัวนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นฐานให้เราเอาไปคำนวณภาษีกัน แล้วพอเราได้เงินได้สุทธิมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเอามาเทียบกับตารางนี้ นี่คืออัตราภาษีแบบขั้นบันไดของไทย สังเกตง่ายๆเลยครับ ยิ่งเงินได้สุทธิของเราน้อยเท่าไหร่ ภาษีที่เราต้องจ่ายก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น เป้าหมายของเราเลยชัดเจนมากๆ คือทำยังไงก็ได้ให้เงินได้สุทธิของเราเนี่ยมันลดลงมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้ได้มากที่สุดครับ แล้วจะลดเงินได้สุทธิได้ยังไงล่ะ คำตอบอยู่ที่นี่เลยครับ checklist ค่าลดหย่อนส่วนตัว นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด หรือจะเรียกว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะช่วยเราไขปริศนานี้ได้เลย ค่าลดหย่อน พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือตัวช่วยที่รัฐบาลมอบให้เราอย่างถูกกฎหมาย เพื่อเอาไปหักออกจากรายได้ทำให้เราเสียภาษีน้อยลงนั่นเองค่ะ การเข้าใจและใช้สิทธิ์พวกนี้ให้ครบถ้วนเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ มาดูกันที่ตัวช่วยพื้นฐานที่แทบทุกคนใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท ค่าลดหย่อนคู่สมรสอีก 60,000 บาท ถ้าคู่สมรสไม่มีรายได้นะ ค่าดูแลคุณพ่อคุณแม่ ค่าลดหย่อนบุตร เงินที่เราจ่ายประกันสังคมไป หรือแม้แต่ดอกเบี้ยบ้านที่เราผ่อนอยู่ พวกนี้คือพื้นฐานสำคัญเลยครับ มาต่อกันที่ตัวช่วยยอดฮิตเลยครับ เบี้ยประกันชีวิตกับประกันสุขภาพ 2 ตัวนี้รวมกันเนี่ยลดหย่อนได้สูงสุดถึง 100,000 บาทเลยนะ คือนอกจากจะช่วยเรื่องภาษีแล้ว ยังเป็นการสร้างความคุ้มครองทางการเงินให้เราด้วย ยังไม่หมดนะครับสำหรับคนที่มองไปถึงวัยเกษียณ ยังมีประกันชีวิตแบบบำนาญที่ให้สิทธิ์ลดหย่อนแยกออกมาต่างหากเลย อีก 200,000 บาทเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญสำหรับการวางแผนเกษียณโดยเฉพาะ และนี่คือตัวช่วยที่เรียกว่าเป็นชิ้นใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ คือกลุ่มกองทุนเพื่อการเกษียณครับ ไม่ว่าจะเป็น RMF SSF หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่หลายคนมีกับที่ทำงาน ทั้งหมดนี้รวมกันลดหย่อนได้สูงสุดถึง 500,000 บาท เยอะมากจริง ๆ ครับ พอเรารู้จักเครื่องมือครบแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่าจะนำเครื่องมือเหล่านี้มาประยุกต์ใช้เชิงกลยุทธ์ยังไง โดยเฉพาะการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ให้ประโยชน์ 2 ต่อ หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดคือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันทำงาน 2 อย่างไปพร้อมๆกัน คือ 1. สร้างความมั่งคั่งให้เราในอนาคต และ 2. ช่วยลดภาษีที่เราต้องจ่ายวันนี้ได้เลยทันที อย่างกลยุทธ์การลงทุนที่ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ คือพอช่วงไหนเศรษฐกิจดี ก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงหน่อยเพื่อลุ้นผลตอบแทนสูงๆ แต่พอช่วงไหนที่เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัว ก็สลับไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยขึ้น เพื่อรักษาเงินต้นของเราไว้ เป็นการปรับตัวที่ฉลาดมากๆครับ ส่วนประกันชีวิตแบบบำนาญก็เป็นอีกเครื่องมือที่ตอบโจทย์เรื่องการเกษียณแบบสุดๆ เลยนะครับ คือเราค่อยๆ จ่ายเบี้ยตอนที่เรายังทำงานไหว เพื่อการันตีเลยว่าพอเราเกษียณไปแล้วเนี่ย จะมีเงินใช้ทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ แถมยังได้ลดหย่อนภาษีระหว่างทางอีกด้วย ทีนี้เราลองมองภาพให้ใหญ่ขึ้นกันอีกนิดนะครับ จากเรื่องภาษีรายปี ไปสู่การวางแผนอนาคตทางการเงินในระยะยาวกันบ้าง ถ้าเรามองชีวิตเป็นการเดินทางสายการเงิน มันก็จะแบ่งเป็นช่วงๆ แบบนี้แหละครับ ช่วงวัยทำงานคือช่วงที่เราต้องเร่งเก็บออม สะสมความมั่งคั่ง เพื่อไปสู่ช่วงวัยเกษียณที่เราจะใช้ชีวิตจากเงินออมก้อนนั้น และสุดท้ายก็คือช่วงเวลาที่เราจะส่งต่อความมั่งคั่งนี้ให้กับคนรุ่นต่อไป จะเห็นว่าการวางแผนภาษีวันนี้ มันคือการวางอิฐก้อนแรกของทั้งหมดนี้เลยนะครับ มันเหมือนกับคำกล่าวที่ว่า ตัวเลือกที่เราตัดสินใจในวันนี้ คือสิ่งที่กำลังเขียนเรื่องราวอนาคตทางการเงินของเราเอง ทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันกำลังกำหนดเส้นทางข้างหน้าของเราอยู่เสมอครับ สุดท้ายนี้อยากให้ลองมองใบยื่นภาษีไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ แต่มันคือบทสรุปเรื่องราวทางการเงินของเราในปีที่ผ่านมาคำถามคือ แล้วเรื่องราวในปีนี้ อยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนคำตอบทั้งหมดเริ่มต้นได้จากการวางแผนของเราในวันนี้นี่แหละครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ